ไปดูกันที่
พรีเมียร์ลีก
เกมที่น่าสนใจอีกหนึ่งเกมฟุตบอลเมื่อวานนะครับหลายคนเนี่ยดูทีมชาติไทยเจ็บปุ๊บเนี่ยนะฮะดูเกมคู่นี้ต่อเลยก็คือ
อ่าอืม
ลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเมื่อวานนี้ก็ต้องบอกว่าสวยหรูนะครับบุกชนะบอร์นมัธถึงถิ่นสี่ประตูต่อศูนย์เลยทีเดียวนะครับ
ครับ อืม
ซึ่งเกมในครึ่งแรกนะผมสังเกตเห็นหลายแมตช์นะครับเกมในครึ่งแรกมีหลายแมตช์มาก ที่ลิเวอร์พูลนั้นยิงประตูคู่แข่งไม่ได้
อืม
แต่ว่าในครึ่งหลังเนี่ยนะฮะเจอร์เก้นคล็อปก็โชว์ทักษะในการแก้เกมอีกแล้วนะครับจนทำให้ลิเวอร์พูลกลับมาชนะแล้วเมื่อวานนี้ดาร์วิน
อืม
นูนเญซยิงประตูได้ด้วยนะแล้วเมื่อวานนี้เนี่ย
ใช่ สองลูก
เออผลงานดีมากๆเลยทีเดียวนะครับก็น่าจะเรียกความมั่นใจกลับมาได้ไม่มากก็น้อยนะครับเจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลก็ชื่นชมลูกทีมนะครับหลังจากที่
อืม อืม
บุกไปชนะบอร์นมัธสี่ประตูต่อศูนย์ซึ่งสี่ประตูได้ในครึ่งหลังล้วนๆนะครับแล้วก็ทำให้ทีมหงส์แดงเนี่ยรักษาตำแหน่งจ่าฝูงพร้อมกับเพิ่มระยะห่างจากสามทีมนะครับ นั่นก็คือแมนซิตี้อาร์เซนอลแล้วก็แอสตันวิลล่าที่ไล่ตามหลังมาเป็นห้าแต้มได้สำเร็จคล็อปกล่าวผ่านรายการ
อืม อืม
บี บี ซี Match of the Day นะครับว่ามีความสุขมาก หลังครึ่งแรกเนี่ยมันเล่นยากนะฮะเราเล่นฟุตบอลได้ไม่ดีเท่าไหร่นักนะครับข้อความในช่วงพักครึ่งมันก็ยังคงศูนย์ต่อศูนย์ลองมาพยายามเค้นฟอร์มใน
อืม
การเถอะนะพวกเรานะฮะคล็อปก็กระตุ้นลูกทีมด้วยถ้อยคำแบบนี้นะครับสุดท้ายเนี่ยลูกทีมของเขาก็กลับมาได้นะครับครึ่งหลังเนี่ยเริ่มต้นมาไม่นานเขาก็ได้ประตูปลดล็อกนะครับหลังจากนั้นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันก็ดูง่ายขึ้นนะครับอืมนะฮะ
อืม อ่า ใช่ ประตูนั้นสำคัญนะประตูนาทีสี่สิบเก้าอ่ะ
ใช่ อืม
สำคัญ
ทุกอย่างดีขึ้น counter pressing ดีขึ้นนะครับเรากดดันเขาได้อย่างแท้จริงนะครับเราก็ยิงประตูสวยๆได้บางลูกมันเป็นการเล่นที่ดีไม่ว่าจะยังไงก็ตามอีกครั้งแล้วที่มีผลจากมานั่งสำรองเช่นเดียวกับการพลิกกลับมาสู่ยามเย็นที่ค่อนข้างจะดีงามแน่นะอันนี้คือสิ่งที่เยนคล็อปให้สัมภาษณ์กับสื่อเมื่อวาน
อืม อืม <laughs> อ่า
นะครับส่วนอืม
เมื่อวานตัวสำรองก็มีบทบาทนะครับก็คือโกดี้คักโปลงมาแล้วก็ได้แอสซิสต์อีกเนี่ยตัวสำรองของลิเวอร์พูลก็ก็ก็ในฤดูกาลนี้ยอดเยี่ยม
อืม ใช่นะครับนอกจากนี้เนี่ยผู้เล่นดาวรุ่งที่ขึ้นมาแทนรุ่นพี่ที่ได้รับบาดเจ็บนะก็มีหลายคนที่ทำผลงานได้ดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งฟอร์มของคอนเนอร์แบรดลีย์แบ็คขวาดาวรุ่งนะครับคล็อปตอบว่าสุดยอดดุดันดีจริงๆในเกมนี้เขาเป็นนักฟุตบอลที่ดีคนหนึ่งนะครับเขาไม่ได้แสดงออกมาได้ตลอดเวลาในวันนี้แต่เขาก็เป็นนักฟุตบอลที่ดีและมีทัศนคติที่ยอดเยี่ยมมีความเร็วมีความดุดันทุกอย่างเลย
อือฮึ อืม
ดูดีในตำแหน่งนี้นะครับตำแหน่งแบ็คขวาเมื่อวานก็มาแทนที่ของรองเทรนต์ด้วย
ครับ ใช่สำรอง
นะครับจริงๆเขาเล่นได้ดีตั้งแต่แมตช์คาราบาวครับนะ
ใช่
เที่ยวชนะฟูลแลมในเกมแรกอ่ะ
ใช่ครับ
อืม
แล้วเกมเนี้ยก็คือ ในการเปลี่ยนตัวของเจนคล็อปเนี่ยโอเคสองคนแรกนี่ก็เปลี่ยนในเรื่องของของแท็กติกแล้วก็เพิ่มความสดก็คือโกดี้คักโปกับไลอันกาเฟนแบกเขาลงไปแทนหลุยส์ดิอาซแล้วก็ฮาวิเอเลียตในนาทีหกสิบสี่นะครับแต่พอเกมมันมันขาดไปแล้วอ่ะเอ่อสามศูนย์ไปแล้วตอนที่ สามศูนย์ ลิเวอร์พูลได้ประตูสามตัวแรกในนาทีสี่สิบเก้านาทีเจ็ดสิบแล้วก็เจ็ดสิบเก้า
อืม
ทีนี้พอ สามศูนย์ มันขาดไปแล้วการเปลี่ยนตัวของคล็อปเนี่ย มันละเอียดนะครับละเอียดตรงที่ว่าเขามองไปถึง เกมต่อไปแล้วอ่ะ
เออ
เขาส่งโอเว่นเบคเขาส่งบ๊อบบี้คลาร์กลงมานาทีแปดสิบสาม แล้วก็ส่งเคสกอร์ดอนลงมาในนาทีช่วงทดเวลา สามคนนี้ส่งลงมาทำไมอ่ะเพราะว่ามันจริงๆก็ไม่จำเป็นแล้วอ่ะแต่ว่าส่งลงมาเพื่อให้มีเกมนะครับเด็กทั้งสามคนเป็นดาวรุ่งส่งมาเพื่อให้มีเกมมีจังหวะเรียกจังหวะเพราะว่าเกมต่อต่อไปของลิเวอร์พูลเนี่ยในสองเกมจะเป็นฟุตบอลถ้วย
ฮะ อืม
จะเจอฟูลแลมในในในรอบรองชนะเลิศนัดที่สองลีกครับแล้วก็เจอกับนอริชใน เอฟ เอ คัพรอบที่สี่
ครับ
สามคนนี้ถูกส่งมาเนี่ยผมผมมั่นใจเลยว่าคล็อปส่งมาเพื่อเพื่อปูทางสู่สองเกมนั้นน่ะ
ใช่
นักเตะตัวหลักจะได้พัก เพราะว่าหลังจากผ่านสองเกมนั้นลิเวอร์พูลจะกลับมาเตะเกมลีกสองเกมใหญ่นะจะเจอกับเชลซีแล้วก็อาร์เซนอลเพราะนั้นเนี่ย
อืม
เกมบอลถ้วยสองรายการเนี่ยคงจะใช้ตัวหลักแบบเต็มๆไม่ได้แน่
ครับ
นะก็จะต้องหมุนแล้วก็เนี่ยก่อนที่จะไปถึงเกมนั้นในเมื่อโอกาสมันมันเรียกว่า มันเป็นใจอะสกอร์มันขาดแล้วส่งเด็กลงไปให้ให้มีเกมเพราะฉะนั้น การเปลี่ยนตัวของคล็อปเอาเบคลงไปเอาบ๊อบบี้คลาร์กลงไปเอากอร์ดอนลงไปเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนลงมาเพื่อเกมนี้
อืม
คือเปลี่ยนลงมาเพื่อปูทางสู่อีกสองเกมที่ที่ที่เขาอาจจะได้ใช้เด็กนะครับโอ้โห
ครับมันก็คล้ายๆกับทีมชาติไทยเมื่อวานที่เปลี่ยนเอาสุพนันท์บุรีรัตน์ลงมานะในช่วงท้ายเกมคล้ายๆกัน
เป็นไง เออลักษณะ ใช่ ใช่
นะครับอืมนะฮะ
เปลี่ยนเพื่อให้แบบเออมีมีเกมก่อนที่จะไปใช่ใช่
ได้สัมผัสก่อน เออนะฮะเพราะว่าเกมถัดไปของทีมชาติไทยเนี่ยสุพนันท์ก็น่าจะได้ลงเล่นแบ็คขวาอยู่แล้วแหละแล้วก็โยกมิโคลสันมาเล่นแบ็คซ้ายแทนธีราทรอย่างเงี้ยนะก็คล้ายๆกัน
อืม อืม ใช่ครับ
นะครับดิโอโก้โชต้านะครับเมื่อวานนี้โอ้โหต้องบอกว่าเล่นได้ดีมากนะครับน่าจะเป็น
อ่า
Man of the Match ของแฟนบอลหลายๆคนที่ดูนะ
อืมอืม
พี่กุยให้ใครเมื่อวานเนี่ยถ้าเลือก เอ็ม วีพี
เมื่อวานก็
เนี่ย โชต้านะหรือว่า
พี่ก็ไม่ไม่ไม่โชต้าก็ดาวินดาวินก็ยิงสองลูกแล้วมีส่วนกับทั้งจริงๆก็มีส่วนกับทั้งสี่ประตูนะอาจจะไม่ได้
ให้นูนเยส ครับ
assist โดยตรงแต่ว่า ประตูประตูประตูที่สองก็ ก็แบบเป็นที่มาจากเขาที่บีบเข้าไปอะไรเงี้ยประตูที่สามก็เหมือนกันลักษณะแบบนั้นแต่ว่า
อืม
จริงๆก็ให้ใครก็ได้นะก็พี่ให้ดาวินแล้วกันเออ น้องจะได้มีกำลังใจ
เออนะฮะคือโชต้าเขาบอกว่าอืม
ยิงสองใจหนึ่งโชต้าอืม
นักเตะเนี่ยเจ็บเยอะนะแล้วก็ซาร่าเนี่ยตอนนี้ก็เหมือนกับเจ็บกับทีมชาติมาด้วยเขาก็บอกว่าเออนักเตะลิเวอร์พูลเราต้องเค้นฟอร์มออกมาให้
อ่าอ่า
ให้ดีที่สุดนะครับซึ่งโชต้าก็กล่าวว่ามันเป็นฟอร์มที่ยอดเยี่ยมมากนะครับอืมแล้วก็ได้ชื่นชม
อืม
คอนเนอร์แบรดลีย์ด้วยนะครับแบ็คขวาดาวรุ่งนะครับว่าสมควรได้ลงเป็นตัวจริงในแมตช์นี้
อือฮึ
มันเป็นอีกหนึ่งนัดที่เขาเล่นได้อย่างสุดยอดแล้วก็เกือบทำประตูได้ด้วยซ้ำไปนะครับเมื่อถามถึงผู้เล่นที่ขาดหายไปเนี่ยดาวเตะทีมชาติโปรตุเกสก็กล่าวว่ามันเป็นส่วนหนึ่ง
อืม อืม
ในงานของเรานะครับเรามีการบาดเจ็บเล่นงานกันหลายคนนะครับมีผู้เล่นที่ออกไปเล่นให้กับทีมชาติทั้งซาร่าแล้วก็วาตารุเอนโด
อืม
แต่เราก็รอดมาได้ในเดือนธันวาคมแล้วก็เดือนมกราคมกำลังมีเกมที่มากมายรออยู่นะครับอืมแล้วก็มีเกมเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วมากผมก็คิดว่าผู้เล่นของเราเนี่ยนะฮะมีคุณภาพพอที่จะเอาชนะได้อย่างต่อเนื่อง
อืม
อืมนะฮะ
ก็ลิเวอร์พูลยังชนะรวดอยู่นะ
ก็ถือว่า ใช่นะครับ
ตั้งแต่สองคนนั้นไปเล่นทีมชาติอะลิเวอร์พูลก็ก็เก็บชัยชนะมาต่อเนื่องเลยนะ
ใช่นะครับอย่างเอเกเอฟเอคัพเนี่ยหลายคนก็มองว่าไม่น่ารอดอาร์เซนอลแล้วล่ะ
อืม อาร์เซนอลใช่
ไปเยือนด้วยแล้วก็วันนั้นลิเวอร์พูลก็ไม่มีฟันไดด้วย
อืม
สุดท้ายก็รอดมาอย่างเหลือเชื่อนะแล้วก็ชนะได้อย่าง
ใช่
สุดยอดด้วยนะครับในแมตช์ดังกล่าวนะครับ
ใช่
ในขณะที่อันโดนีอิราโอรานะครับผู้จัดการทีมบอร์นมัธนะครับที่จริงๆแล้วนะก่อนหน้านี้เขาผลงานดีนะ
โอ้เขา
เก้านัดแพ้เพียงแค่แมตช์เดียวอะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ชนะถึงเจ็ดแมตช์ด้วยนะครับก็กล่าวว่ายอมรับว่าทีมของตนนั้นไม่รักไม่สามารถรักษาระดับการเล่นให้ทัดเทียมกับลิเวอร์พูลได้ตลอดทั้งเกมนะครับแถมคู่แข่งยังเล่นดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีความเฉียบขาดมากขึ้นเรื่อยๆในครึ่งเวลาหลัง
ใช่ อืม อืม
จนกระทั่งต้านไม่อยู่แล้วก็แพ้ไปศูนย์ต่อสี่นะครับ
เออ
อิราโอล่าก็กล่าวผ่านสำนักข่าว Sky Sport ว่าผมคิดว่าพวกเขาดีขึ้นมากนะครับในครึ่งหลังและเอาจริงเอาจังมากขึ้นพวกเขาเอาชนะการแย่งบอลตัวต่อตัวจังหวะสองและเฉียบคมมากขึ้นด้วยนะครับ
อืม
เราได้ลูกเตะมุมหลายครั้งและหาจังหวะยิงได้แล้วด้วยซ้ำไปแต่ก็ไม่ได้เป็นประตูนะครับในตอนที่เสมอกันอยู่ศูนย์ต่อศูนย์นะครับแต่ว่าในครึ่งหลังแล้วลิเวอร์พูลเขาแก้เกมมาดีแล้วก็มานั่งสำรองก็มีดีเด่นหลายคนด้วยนะครับจนทำให้ลูกทีมของเจอร์เก้นคล็อปนะกลับมาคว้าชัยในแมตช์นี้ได้
อ่า ใช่ ก็สอดคล้องกับที่ที่คล็อปพูดแหละว่าครึ่งหลังทีมดูกระฉับกระเฉงขึ้นเล่น
อืม
counter press ดีขึ้นก็คือ การกดดันคู่ต่อสู้ในในแดน นะครับทำได้ดีขึ้นมันก็เลยเป็นปัญหาของทางบอร์นมัธมันมันรับมือไม่ได้ปรับแก้มแล้วไปโดนโดนเร็วแล้วก็
ครับ
ประตู นำหนึ่งศูนย์ของลิเวอร์พูลก็ได้มาเยี่ยมอ่ะ
ฮะ
วางยาวคือบอลมันกำลังทะลักมาแล้วก็โกนาเต้ไม่ไม่คิดอะไรมากเลยคือเตะเตะยาวเลยแต่ว่าเตะแบบมีเป้าหมายนะทิ้งไปที่เคอร์ติสโจนแล้วโจนก็พักอก
อืม
แล้ว basic ด้วยความที่เขาเป็นนักเตะที่ basic ดีอ่ะ
ครับ
ดูการพักอกของโจนลูกนี้มันก็ไม่ไม่ง่ายนะต่อเพราะมันบอลมันยาวบอลมันยาวจากแดนตัวเองนะ
อืม ครับ
บอลโยนยาวมาเขาพักอกปุ๊บ มันหล่นตรงหน้าเลยอ่ะ
อ่า
พักอกนุ่มนวลแล้วหล่นตรงหน้า
คือ first touch ดีแล้วก็เล่นต่อได้เลย
first แล้วเขาเล่นต่อได้เลยแล้วก็มันเลยทำให้เขาแบบ
ครับ
จ่ายได้ในจังหวะนั้นเลยใช่ไหมอย่างถ้าเกิดว่าคนที่
อืม
basic ไม่ดีทักษะไม่ดีหรือว่า เอ่อลนลานหน่อยอ่ะพักอกมันลั่นไปก็ต้องไปแต่งเสียจังหวะ
คือถ้าลั่นไป ใช่
ทีนี้ว่าพักอกลงนุ่มลงที่หน้าเขาจ่ายต่อเลยแล้วคนที่จ่ายให้เป็นโชต้าอีกซึ่งโชต้าเป็นคนที่ เขาไม่ได้ใช้โอกาสฟุ่มเฟือยอยู่แล้ว
ครับ
เขา เขาเห็นว่าเพื่อนเขาต้องให้เขาก็ให้เขาไม่มีฝืนอยู่แล้ว
อืม
ซึ่งลูกนั้นเขาก็ชิ่งต่อจังหวะเดียวอีก
ครับ
ซึ่งบอลจังหวะเดียวแบบนี้บอลมาที่โจนปึ้งจังหวะเดียวมาที่โชต้าจังหวะเดียวเนี่ยกองหลังไม่ทันหรอก สังเกตดูดูจากภาพช้าในกองหลัง กองหลังเพิ่งจะถลำไปหาโชต้าเองบอลผ่านเขาไปแล้วไปที่นูนเยสแล้วแล้วอย่างนี้จะไปทันได้ไงเพราะนั้น
อืม
ก็เป็นการการประสานงานที่ยอดเยี่ยมแล้วก็เหลือแค่ว่านูนเยสยิงเข้าไหมไม่หรือเปล่าแค่นั้นแหละตอนนั้นพี่ก็ลุ้นนะ
อืม
ดาวินเข้านะ
เออ
ลูกนี้มันต้องเข้านะไม่เข้านี่ความมั่นใจหายนะ
ครับ
ก็ทำได้นะครับ
โอ้เขาสะใจสุดๆเลยนะหลังจากที่ยิงเข้าไปนะแล้วดูดูดูภาพนี้ก็น่าจะบ่งบอกอะไรได้หลายๆอย่างนะครับ
โอ้ใช่ อ่ะมีสถิติ
มีสถิติด้วยนะครับอ่านะคอนเนอร์แบรดลีย์นะครับวัย ยี่สิบ ปีกับอีก หนึ่งร้อยเก้าสิบหก วันนะครับกลายเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดอันดับ สาม ที่แอสซิสต์หนึ่งประตูในเกมประเดิมสนามพรีเมียร์ลีกของตนเองให้กับลิเวอร์พูล
อืม อืม
ถัดจากจอร์แดนไอฟ์แล้วก็โจโกเมสนะครับโจโกเมสเมื่อวานเนี่ยเขาก็โอ้โหครอสบอลได้ดีเหมือนกันนะลูกนั้นเนี่ย
แอสซิส โอ้แม่นมากโยน
โอ้น้องๆเทรนเลย
โยนโยนแบบเทนเลยอ่ะคือแม่น
<laughs> เออ
ลูกนั้นโยนแม่นจริงเพราะว่ามีดาวินคนเดียว
ครับ
ในกลุ่มผู้เล่นบอร์นมัธประมาณ สามสี่ คนน่ะ
ใช่
ไปลงตรงดาวินโหโยนแม่นมาก
อืมนะฮะ
นะ
นอกจากนี้นะครับดาร์วินนูนเยสที่ทำสิบประตูและสิบแอสซิสต์ไปแล้วเนี่ยกลายเป็นผู้เล่นคนแรกที่เหมาทะลุสองหลักทั้งการทำประตูแล้วก็แอสซิสต์ในทุกรายการรวมให้กับสโมสรในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้
อืม เออ
นะครับดิโอโกโชต้าเหมาทั้งยิงทั้งจ่ายในพรีเมียร์ลีกนัดเดียวกันเป็นครั้งที่หกเข้าไปแล้วนะครับ
อืม
โดยห้าครั้งหลังสุดเกิดขึ้นในเกมเยือนทั้งหมดนะเมื่อคืนก็เป็นเกมเยือน
อืม ใช่
นะครับบอลมัดยิงประตูไม่ได้เป็นครั้งแรกในพรีเมียร์ลีกสิบสองนัดหลังสุดของตนเองด้วย
อ่าฟอร์มเขาดีมาช่วงหลัง
นะครับ ใช่ ในขณะที่ นี่คือความพ่ายแพ้ในบ้านที่หนักหนาสาหัสที่สุดในรายการนี้ของพลพรรคเดอะเชอรี่ส์นะครับนับตั้งแต่เดือนกันยายนที่ผ่านมาที่ปะทะกับอาร์เซนอลแล้วก็แพ้ไปศูนย์ประตูต่อสี่คือในวันนั้นเนี่ย
อืม
บอลมัดยังไม่เข้าระบบไง
อ่า
เออแต่ว่าตอนนี้เขากำลังอยู่ในฟอร์มที่แรงแต่ก็แพ้กับลิเวอร์พูลไป
ใช่ใช่
ค่อนข้างที่จะขาดพอสมควร
ใช่ใช่นะ
อืม
อ่ะก็ถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมของลิเวอร์พูลนะครับเดี๋ยวคืนนี้ยังมีอีกหนึ่งเกมนะ Monday Night คู่สุดท้ายไบรตันเจอกับวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์สนะ
ใช่นะครับ
เมื่อวานนี้ก็โอ้โหมีเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดกับเวสต์แฮมนี่
อัน ยิงสี่ลูกเหมือนกันแต่ว่าฝั่งละสอง
เวส เวสต์แฮมจะชนะอยู่แล้วนะไปโดนตีเสมอใช่ไหม
นะฮะ ใช่
ลิเวอร์พูล สี่ศูนย์ อาร์เซนอลวันก่อนนี้ก็ ห้าศูนย์ ชนะคริสตัลพาเลซก็กลับมาได้เบรนท์ฟอร์ดชนะฟอเรสต์ สามสอง นี่ยิงกันอุตลุดเลยเนี่ย
ครับ
นะครับสิบแปดลูกอ่ะสี่คู่ นี่คือตารางคะแนนนะครับอันดับสอง สาม สี่เนี่ยแมนเชสเตอร์ซิตี้อาร์เซนอลแอสตันวิลล่ามีสี่สิบสามคะแนนเท่ากันหมดเลย
อืม
นะครับลิเวอร์พูลนี่สลัดหลุดไปที่สี่สิบแปดแต่ว่าเตะมากกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่หนึ่งเกมนะครับคือแมนซิตี้มีโอกาสที่คือนำห้าแต้มเนี่ย ไม่ปลอดภัยอยู่แล้วล่ะขึ้นชื่อว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้อ่ะคือแมนซิตี้สามารถปลดลิเวอร์พูลได้เลยด้วยการเก็บสามคะแนนในเกมตกค้างแล้วก็ด้วยการน็อกลิเวอร์พูลในเกมที่ต้องเจอกันเองในลีกแค่นี้ก็หกแต้มละถูกไหมเพราะนั้นลิเวอร์พูล
ครับ อืม ครับ
โจทย์ก็คือยังต้องหนีไปให้ได้ไกลที่สุดเจอแมนซิตี้เนี่ย คุณต้องวิ่งแบบ ยังไงดีสับเต็มที่อ่ะไม่ต้องหันมามองหลังแบบวิ่งให้เต็มที่เลยโกยเลยแล้วก็ค่อยหันมามองทีเดียวตอนใกล้เข้าเส้นชัยอะไรเงี้ย
คือแมตช์ที่คู่นี้เจอกันที่แอนฟิลด์นะก็น่าจะเป็นอีกอีกหนึ่งแมตช์ชี้ชะตาแชมป์นะ
โอ้ยใช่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 
ว่าฤดูกาลเนี่ยใครมีโอกาสที่ได้คว้าแชมป์มากกว่ากันนะครับ
ใช่ครับ นะ
อืม
แล้วก็เรื่องของลิเวอร์พูลก็ยังมีอีกนิดนึงก็คือโมฮาเหม็ดซาลาห์เดี๋ยวคงจะได้เห็นภาพเขากลับมาที่ ที่สโมสร
ครับ
คือเขาจะกลับมารักษาตัวที่สโมสรแล้วก็เรื่องของ African Nations Cup เนี่ยยังไม่ได้ทิ้งนะถ้าเกิดว่า
ครับ
ถ้าเกิดว่าหายเจ็บเมื่อไหร่แล้วอียิปต์ต้องการตัวเกิดเข้ารอบรองรอบชิงเนี่ย เขาก็จะกลับไป
ใช่นะครับ
อ่าแต่ตอนนี้คือกลับมารักษาตัวที่สโมสรก่อน
คือดูแล้วทีมชาติอียิปต์น่าจะปล่อยให้แพทย์ของลิเวอร์พูลเขาทำงานแหละดูแล้วน่าจะดีกว่า
อืม อืม
น่าจะมีประสิทธิภาพในการรักษาซาร่าได้ดีกว่าให้แพทย์ของทีมชาติอียิปต์เขาดูแลนะครับอืม
อืม อ่า ก็คือถ้าอยู่กับแคมป์ทีมชาติอียิปต์ก็อาจจะมันก็มี เรียกว่าความยุ่งความยุ่งมันอาจจะเยอะอยู่เพราะอยู่ในทัวร์นาเมนต์ใช่ไหม
ครับ อืม
แต่ถ้ามาที่สโมสรก็คือโฟกัสชัดเจนเลยว่ารักษาก็มีแพทย์ประจำอยู่อะไรอย่างนี้นะครับก็ น่าจะกลับไปรับใช้ชาติได้อีกครั้งถ้าเกิดว่าอียิปต์ผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศได้นะครับในวันที่สองหรือสามกุมภาพันธ์แต่สองหรือสามกุมภาพันธ์ เอ่ออาการเบื้องต้นน่าน่าจะไม่ทันนะแต่รอบรองรอบชิงเนี่ยเป็นไปได้
ครับ อืม
นะปัญหาคือรอบแรกนี่แหละอียิปต์
คือตอนนี้มันมีโอกาสตกรอบด้วยนะครับเพราะว่าอียิปต์ยังไม่ชนะใครเลย
จะ เออ มีแค่สองแต้มอ่ะ
มีแค่สองแต้ม
ก็อันตรายเหมือนกันนะนะครับอ่ะก็
ครับ
คล็อป มีนักข่าวก็ไปถามคล็อปในเรื่องของจะซาร่าที่เขาจะกลับไปเตะหรือเปล่าก็ซาร่าเออคล็อปก็บอกว่าก็เดี๋ยวคงต้องรอดูถ้าอียิปต์เข้ารอบชิงชนะเลิศก็
ก็ต้องปล่อย
ก็คงต้องไปถ้าเกิดว่าเขาฟิตอะไรเงี้ยอืมนะฮะ
อืม ครับ
เอาละ นั่นก็เป็นเรื่องราวของลิเวอร์พูลซึ่งแฟนบอลลิเวอร์พูลเมื่อวานนี้ใครที่เป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลเนี่ยก็คงจะเหมือน สองเด้งนะเพราะว่าเชียร์ทีมชาติไทยแล้วก็โอเคไม่แพ้โอกาสเข้ารอบสูงแล้ว
ใช่ อืม
ลิเวอร์พูลยังชนะอีก
ใช่
ยิ้มหวานเลย
ยิ้มหวาน happy <laughs>
อืมอืม
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา